Making the Cello Bass Bar by Lothar Semmlinger. The master cello maker in Germany.
คุณ Lothar Semmlinger ประสบการณ์มากกว่า 60 ปีในการทำเชลโลและไวโอลิน ฝึกเริ่มทำไวโอลินตั้งแต่อายุ 14 ปี กับเวิร์กช็อปของฮูฟเนอร์ และแยกออกมาเปิดเวิร์กช็อปของตัวเอง หลังจากนั้น ปัจจุบันยังคงผลิตและทำงานตามปกติ ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม บริษัท Bravo Music ประเทศไทย ได้นำเข้าเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส จากคุณ Lothar Semmlinger เมื่อ 20 ปีที่แล้ว และเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ก่อนการประกอบแผ่นหน้า เทคนิคของคุณโล ธา
Very beautiful wood, this one.
คือใช้กาวผสมน้ำทาบริเวณบล็อกต่างๆ เพื่อให้ไม้ดูดซึมกาวเข้าไป หลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที จึงนำกาวมาทาบริเวณแผ่นหน้า ตามขอบทั้งหมด แล้วประกบลงไป ทิ้งไว้อีกประมาณ 1 ชั่วโมง โดยการบีบด้วยแคม